สวัสดีค่ะแม่เหน่งช่องpoommanee baandin อยู่ดินอยู่ดีค่ะ ดินดีอยู่ดีนะคะ บ้านดินนะคะ ใช้ดินดิบในกระบวนการก่อสร้างนะคะ โดยเอาดินดิบนะคะไปขึ้นบล็อกแล้วแปรสภาพ คือเอาไปตากค่ะ แต่ว่าไม่ผ่านกระบวนการเผาค่ะ ที่อยู่อาศัยที่แข็งแรงนะคะ เพราะว่าบ้านดินเป็นบ้านสุขภาพเลยค่ะ ผนังค่ะเป็นฉนวน บ้านหลังนี้เป็นบ้านดิน จังหวัดราชบุรีนะคะ ที่แม่เหน่งได้บอกไปแล้วว่างบ 480,000 หิ้วกระเป๋าเขาอยู่ได้เลยนะคะ เป็นบ้าน2ห้องนอน 1ห้องรับแขก 1ห้องน้ำนะคะ บ้านดิน หลังนี้นะคะ ฝ้าก็เป็นดินนะคะ ฝ้าดินก็เป็นฉนวนใช่ไหมคะ ลมเย็นใต้หลังคาก็เป็นฉนวนคือโฟร์2ชั้นค่ะ หลังคาตอนบนนะคะ ก็เป็นฉนวนคือด้านล่างด้านบนนะคะ ตอบโจทย์การอยู่อาศัยนะคะ ในปัจจุบันนะคะ มันภาวะโลกร้อนนะคะ ก็แบบนี้เขาเรียกว่าเทคนิค Adobe brick นะคะ การสร้างบ้านดินมีหลายเทคนิควิธีนะคะ ก็อย่างหลังคานี่ก็จะเป็นหลังคา ยังไงดีคะ เป็นหลังคายาง อันนี้จะมุงซิงเกิลลูปนะคะ เป็นหลังคายาง เป็นหลังคากระเบื้อง เป็นไม้ เป็นปูน หรือเป็นแมนทิชีทค่ะ หรือว่าจะเป็นดินเหนียวก็ได้ค่ะ หลังคาดินเหนียวก็สามารถทำได้นะคะ แต่คุณสมบัติของพิเศษเขาก็คือเนี่ยค่ะ คือผนังงานดินเนี่ยค่ะ ก็ทำให้บ้านดินน่าอยู่อาศัย ร้อนผ่อนคลาย หนาวอบอุ่นค่ะ อ๋อ บ้านหลังนี้พื้นที่ใช้สอย 53 ตารางเมตรนะคะ ขนาดกำลังพอดีนะคะ แม่เหน่งได้มีคลิปนำเสนอก่อนหน้านั้นไปแล้วนะคะ บ้านดินหลังเนี้ยค่ะ ก็ เป็นงานรับเหมานะคะ เป็นงานรับเหมาของมิสเตอร์เคลแมน อันนี้เหมาหมดทั้งหลังนะคะ ทั้งวัสดุทุกอย่างเลยค่ะ แต่ก็ค่อนข้างประยุกต์นะคะ เพื่อที่จะได้อยู่กับเรานานๆค่ะ บางทีทุกวันนี้ค่ะ ไม่มีใครจะมีเวลาที่จะมาซ่อมแซมบ้านนะคะ สร้างทั้งทีก็สร้างให้แข็งแรงถาวรไปเลยค่ะ บ้านหลังนี้ก็ รับรองค่ะ ฝีมือมาตรฐานตั้งแต่คัดสรรเลยค่ะ แกลบก็แกลบดีๆเลยค่ะ แกลบสด แกลบใหม่ค่ะ ไม่มีเชื้อรา ไม่มี ก็คือพร้อมที่จะเอาไปทำอิฐดินดิบค่ะ ค่ะ การเลือกซื้อแกลบอะไรแม่เหน่งก็มีในคลิปแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็น ไปซื้อที่โรงสีขนาดใหญ่นะคะ ก็ ดินเราก็ทดสอบดินค่ะ ดินที่เราทำบ้านดินก็ทดสอบว่าเป็นดินที่ดี มีคุณสมบัติที่เหมาะสมกับการสร้างบ้านดินค่ะ ก็โดยมากก็เป็นดินเหนียวปนทรายนะคะ ก็มีดินเหนียวประมาณ 60% เพื่อการยึดเกาะของเขานะคะ ก็เอาไปผสมน้ำผสมแกลบ บ้านหลังนี้ก็ขุดบ่อค่ะ ขุดบ่ออาจจะเป็นโคกหนองนาอะไรประมาณนั้นค่ะ ค่ะ เครื่องจักรก็บางทีก็จำเป็นนะคะ ที่ว่า เป็นงานของผู้รับเหมาก็คือทำโดยช่างผู้ชำนาญงานค่ะ เราก็ไม่ต้องลองผิดลองถูกนะคะ เพราะว่าถ้าบางคนนะคะ แต่จะสร้างเองแม่เหน่งก็ไม่ได้ว่านะคะ ก็ยังสนับสนุน อันนี้อิฐดินดิบเราก็ทำไว้อีกสถานที่หนึ่งก็ขนมาเลยค่ะ อันนี้เป็นก้อนขนาดเล็กนะคะ ค่ะ หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งสวัสดีค่ะ